เครื่องตัดหญ้า 411 เปิดน้ำมันก๊อกมันแล้วน้ำมันไม่ไหลทำอย่างไรมาดูกันเลยครับ ถ้าไม่ต้องการถอดคาบูออกก็ได้นะครับ ให้แคงเครื่องตัดหญ้าไปแบบนี้นะครับ ปิดก๊อกมันก่อนนะครับ แล้วก็ให้ถอดน็อต2ตัวนี้ออกมาเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ถอดน็อต2ตัวนี้ออกมาเลยนะครับ แล้วนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ มองตรงนี้นะครับ ให้ดัดก้ามปู ลงไปนิดหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับดัดก้ามปูนะครับ แล้วก็ใส่ลูกลอยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าน้ำมันจะไหลลงหรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วใส่ลูกลอยไปก่อนนะครับ นี้นะครับแล้วก็ใส่ นี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่ยึดน็อต แบบนี้นะครับ เอาไขควงหมุนให้แน่นเลยนะครับ สลับซ้ายขวา หมุนให้กระชับทั้งสองข้างเลยนะครับ เสร็จแล้วลองดูนะครับ เปิดน้ำมันดูนะครับไหลหรือเปล่า ดูนะครับ น้ำมันจะไหลหรือเปล่านะครับ โอ้ไหลแล้วนะครับ ไหลแล้วไหลแล้วนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ สรุปว่า ได้เลยนะครับดัดก้ามปูตรงนี้ก็โอเคเลยนะครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆเพื่อนๆจะได้เอาปฏิบัติใช้งานได้เลยนะครับ